เสร็จไปหนึ่งชุดครับ ด้วงสวรรค์เนาะ ยังเหลืออีกสามชุดครับ มื้อนี้ทำโอเนาะ ฟ้าวทักมาเด้อเนี่ย คันลูกบ่ได้แต่งสิลอยองค์ลงจังซี่เนาะ นี่ก็แต่งแล้วก็สิล้างกาวออกบัดนี้เนาะ ท่านได้ขูดกาวล้างกาว ท่านได้ขัดฮอดเงาเนาะ ชุดแรกเกิดแล้วตอนเวลา 2 ทุ่มครึ่งเนาะ เห็นแล้วครับเนาะ ลูกไอ้เชว่าใส่บ่าแบกหามเนาะ เซียนสุดา กูกแน่ กูกแน่ ยกมือหน่อยเนาะ ซุมปลาเหล็กบ่ได้ เพราะว่าตรวจเช็คกันน่ะเนาะ เอา นี่ด้วงสวรรค์เนาะ เสร็จยังบ่ทันได้ก็ขัดเงาขัดหยังเนาะ แค่ล้างกาวออกซื่อๆ เนาะ ไดร์เป่าผมอยู่ไส อยู่นี่ล่ะ โอ้ย เศร้าแท้บักไทย เศร้าก็เศร้าโพด มือข่อยละด้านเหมิด มื้อใดก็บายตะกาว บายตะไฮโล บ่ได้บายหอจักเทื่อ <laughs> บายบ่ได้ เขาว่ามันสาก <laughs> จานเด้ จานเด้ กุกแน่ กุก ว่าซั่น จานว่านี่ จานอยู่นี่เนาะ ชมครับผม ด้วงสวรรค์เกิดแล้วห้าหนเนาะ ตรวจบ่ติดเนาะ ติดจังได๋สุดาแม่ โอ้ย ว่าเป็นตาซังแท้ <laughs> นี่เด้อ ซุมนี่เด้อ สุดาซุมนี่เนาะ ลูกเหล็กก็บ่มี ยามสิจับให้เบิ่ง นี่นะ จับติดเนาะ <laughs> นี่ก็จับติด <laughs> เครื่องไม้เครื่องมือยังเต็มอยู่ <laughs> เอามาบักซีซอกยาเด้อเนาะ ชุดแรกเกิดแล้วก็ทดสอบให้ดูทันที อยากได้ก็ทักมา บ่อยากได้ก็บ่ต้องทักครับผม สี่ซอกยาว ผมจะหลอกตัวเอง สูบยาแก้สีหน้า กินเหล้าแก้ระบายความร้อนด้วยเหล้า หมดพอดียาดองข่อย ข่อยซื้อมาเติมแล้วเหรอวะ เหล้าหนองคาย 250 บวกเหล้าต้มเอียนจูหมิง เหล้าต้มไต้หวันเนาะ เจ๊กหลังเขา กินเหล้าดีคืออย่างคนไทยเนาะ ป๋าเนาะ ซื้อมาจากสาวเปิ้น สี่ซอกยาว ห้อยไปบ่ล่ะ จักแล้ว ข่อยบ่รู้ บางหันข่อยบ่รู้ อย่าถามข่อยเถาะ <laughs> มึงมาอีหยังกะ 11 อีก มึงคือโหลแท้ลูก <laughs> เนาะ เป็น 6 4 เอี่ยววันนี้แหมเนาะ สิเป็น 6 6 เอี่ยวก็บ่เป็นให้เว้ย <laughs> เนาะ 6 4 เอี่ยว เอา มือคือบ่เที่ยงแท้ บ่มือข่อยสั่นอยากกินเหล้าอีกละติ <laughs> เจ๋วเนาะ ทั้งเล่นทั้งกิน ลูกพระอินทร์มาเกิด สูบยาแก้สีหน้าก็บ่กลับหัวดอกไทยเนาะ 652 ขายทองลงต่ำ ว้าย คือว่าจังซั่น ข่อยก็ตายทนตัว สูงแล้วมันก็ต่ำทนตัว ให้เราสะดาแหมเนาะ ติริว อย่าลงหลายๆ ล่ะ ก็เฮ็ดตนผู้ผัดแน่เนาะ เฮ้ย แม่นบ่ล่ะ 652 ขายทองลงต่ำติ แม่นบ่ล่ะ <laughs> อีหยังว่าสามเปิดตองวะนี่แหม 6 4 เอี่ยว สเตจเปิดเดียวเสียกมาตองเลย ห่าแดกดากแม่ง จังซี่ผู้ใดสิบ่มัก แต่ข่อย ข่อยก็มักที่คนแต่งนี่ แต่ว่าข่อยบ่เล่นนั่นเด้ ข่อยบ่มีคู่ซก <laughs> นะ ตองหนึ่งเปิด
คำแพง เว้านำพ่ออ้ายมีแฮง
ตองสองเปิด เอ้า 4 2 เอี่ยวมันขึ้นลูกหลังตัวนี่แหม <laughs> ปัดตานี่มีแล้วบัดนี้ ห่าแดกดากเมือง <laughs> โอ้ย บัดนี้ 6 2 5 โอ้ย 2 2 อ้าว บัดนี้ขึ้นข้างก็บัดนี้ขึ้นพื้นนึงบัดนี้ <laughs> สากซ้ายนิดเดียว ขึ้นข้างหมดเลยเนาะ นี่ไง เข้าท่าว่าพี่น้อง ว่างั้นตองหกบ่แม่นเหรอเนาะ เกียบตองสี่แม่นสองเอี่ยวนะ ตองหก โอ้ย <laughs> ตองหยังวะ ข่อยก็ลืม โอ้ย ข่อยเมาเหล้าแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ เอา 4 4 เอี่ยวขึ้น 6 5 3 แทงตะเกาให้กินเนี่ย อีหลีเด้ ข่อยบ่ได้ตั๋วเด้ <laughs> เข้าท่าว่าด้วงสวรรค์นี่ล่ะ ก็ลุยน้ำ ลุยน้ำ ลุยตู้เย็นเนาะ ลุยแดด ลุยฝนเนาะ ลุยตม ลุยโคลน บ่ย้านเนาะ ให้ก็ฟอร์ดโฟร์วีลเนาะ <laughs> เข้าท่าบ่เจ้าว่า เผลอบ่ได้เด็ดตองเด้ <laughs> นี่ นี่มีเจ้าของ ท่านนี่มีเจ้าของเนาะ เห็นเนาะ ถ้าหาเอี่ยวว่าเป็น 5 2 เอี่ยว เป็นเกือบตองสี่อีกตัวนี้ <laughs> ดอกเติมเพลง 4 4 5 เกี่ยวก้อย ไปบ่ล่ะ โอ้ย ก็อย่าแท่งหลาย คันว่าบ่ไปนั่นน่ะ เตี้ยวนั่น <laughs> 4 4 5 เกี่ยวก้อยบ่ไปจักตัว ยืนเอ็ดเลดเนาะ เขาท่ายืนตอนละยืนก็ได้ 3 เมตร <laughs> ยามสิไป ผัดบ่หาตะวันแห้งเด้บัดนี้เนาะ ชม ติ้ว นั่น <laughs> มีแต่ตองกับตองบ่ได้ ข่อยก็งึด แค่นี้ล่ะ อยากได้ทักมาครับผม ด้วงสวรรค์มื้อนี้เกิดสี่ชุดแน่นอน ผมต้องโอน 6 ทุ่ม